ประเทศตุรกี ข้อมูลประเทศตุรกี ที่มาของประเทศตุรกี ตุรกี ตีกีเย หรือชื่อทางการว่า สาธารณรัฐตุรกี เป็นประเทศที่ดินแดนทั้งในทวีปยุโรปตอนใต้และตอนตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย ตุรกีมีประชากรทั้งหมด เจ็ดสิบจุดห้า ล้านคน ประธานาธิบดี อับดุลลา กัน นายกรัฐมนตรี เรเจป ตัยยิป เอโดอาน เมืองหลวงของตุรกีคือ อังการา เมืองที่ใหญ่ที่สุดคือ อิสตันบูล ภูมิศาสตร์ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงมาต่ำทางตะวันออกมาตะวันตก มีพื้นที่ราบแคบๆ บริเวณชายฝั่งและมีที่ราบสูงเป็นเขตฝั่งของอนาโตเลียตอนกลางของประเทศ ซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศ พื้นที่ทางตะวันออกบางส่วนแห้งแล้งและเกิดแผ่นดินไหวบ่อย แต่ละจุดอุดมด้วยน้ำมัน ทรัพยากรที่สำคัญของประเทศคือ น้ำมัน ส่วนฝ้ายและยาสูบเป็นพืชที่ส่งออกสำคัญ ภูมิอากาศ เป็นประเทศที่มีอากาศร้อนในภูมิภาคทะเลดำ ภาษา ประเทศตุรกีจะมีภาษาเตอร์กิชเป็นภาษาทางราชการ ภาษาเคริช และภาษาอาหรับิก ศาสนา ร้อยละเก้าสิบเก้า นับถือศาสนาอิสลาม ที่เหลือเป็นศาสนาคริสต์นิกายกรีกออร์โธดอกซ์ คริสต์นิกายกรีกจอร์เจียออร์โธดอกซ์ และคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก คริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ ยิว ระบบเศรษฐกิจ สกุลเงินของตุรกีคือ ลิรา สินค้าส่งออกสำคัญ สินค้าเกษตรแปรรูป แร่ธาตุ ผ้าฝ้าย และผ้าฝ้ายใยสังเคราะห์ ประเทศคู่ค้าสำคัญของตุรกีคือ สหภาพยุโรป ตะวันออกกลาง แอฟริกา รัสเซีย และสวิตเซอร์แลนด์ สินค้าขึ้นชื่อของตุรกีคือ พรม ซึ่งมีสองแบบตามลักษณะความยาวของเส้นใยที่ใช้ทอ สินค้าที่ห้ามนำเข้าของประเทศตุรกี ยาเสพติด ไข่ของหม่อนไหม ดิน และพืชพันธุ์เพื่อการเกษตร เครื่องเล่นเกมต่างๆ การเมือง ตุรกีปกครองในรูปแบบสาธารณรัฐประชาธิปไตยของรัฐสภา นับตั้งแต่การก่อตั้งสาธารณรัฐในปี พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยหกสิบหก การเป็นรัฐโลกวิสัยเป็นส่วนสำคัญของการเมืองตุรกี ประมุขแห่งรัฐของตุรกีคือ ประธานาธิบดี อำนาจบริหารของตุรกีที่ใช้โดยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี จุดเด่นของประเทศตุรกี พิพิธภัณฑ์อายาโซเฟียมรดกโลก เดิมเคยเป็นโบสถ์ของคริสต์ศาสนานิกายออร์โธดอกซ์ ต่อมาถูกเปลี่ยนเป็นสุเหร่า ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ ถือเป็นสิ่งก่อสร้างที่สำคัญที่สุด จุดเด่นอยู่ที่ยอดโดมขนาดมหึมากลางวิหาร